อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ที่มันแห้งๆ จะเห็นไหมเนาะเก็บเอาอันแห้งๆค่ะ ไม่ใช่แบบแห้งๆนั่นแหละแบบแห้งๆเลยเนาะ นี่ นี่ค่ะ ทุกคน นี่อะไรก็รอให้มันแห้งๆแบบนี้ค่ะ ก็เก็บไปกินค่ะค่ะ
Better, mommy.
อื ม Better Daniel thank you.
The bricks. It's a bricks. Some bricks. It's a bricks. It's a. It's gonna make a roof.
อืม เอออันนี้มีปัญหานะ นี่
One bridge is falling down, falling down,
ยังเขียวอยู่
falling down. One bridge is falling.
มีคนมาร้องเพลง มีคนมาร้องเพลงใช้ได้อยู่นะ ทุกกิ่งเลยอันนี้ดู ดูกิ่งนี้ค่ะ นี่นะ ขึ้นมาทุกแขนง ติดลูก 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 ใช้ได้อยู่ค่ะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนรวม ใส่ลงไป แกะให้แม่
When the monument open. Mm, gum, gum, gum. Come, come. Okay, your turn.
ค่ะต้นโทงเทงค่ะทุกคนมาเก็บโทงเทงรอบสุดท้าย นี่ค่ะ มันแห้งเยอะมากเลยค่ะ มีพายุลงเนาะ แล้วมันก็ลมพายุค่ะ ปลิวไปทั่วเลย อืม หล่นลงพื้น อันนี้อันตรายนะเนี่ย เอามือไปทำแบบนี้ <laughs> แมงมุมค่ะ นี่อันนี้หล่นลงพื้น อันนี้ไม่ดีแล้วแหละ มันเก็บใส่ กระเป๋าเสื้อค่ะ วันนี้อากาศ ดีค่ะ เริ่มอุ่นแล้วค่ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้ว จะเข้าฤดูร้อน คลิปก็จะวนไปวกไปวนมา อันนี้ ที่อยู่ติดติด กำแพงสังกะสีนี่ก็ โดนลมก็ปลิวไปเลยค่ะครับผม นี่ค่ะแม่บ้านเริ่มแต่งกิ่งค่ะ ดูว่ามันจะแตกยอดมาให้อีกไหม เนาะเอากิ่งที่เราเก็บ ออก หมดแล้ว ตัดตัดเอากิ่งที่เราเก็บออกหมดแล้วนะคะ ที่มันไม่มียอดแล้วค่ะ ก็ตัดออกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ ปุ๋ยหมักมาใส่ปุ๋ยหมักเองนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วแหละนี่ปุ๋ยหมักเองใส่ไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้อีก อีกปีหนึ่งไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ จะพาดูรากที่ ตอนที่เรารองพื้นด้วยไม้ค่ะว่ามันเป็นยังไง เนาะนี่ค่ะอันนี้ก็หมดแล้วค่ะอุ๊บ หล่น อุ๊บ <laughs> เวียนหัวนิดนึงเนาะ นี่ค่ะนี่ก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งอีกนิดนึง ก็จะเก็บให้หมดแล้วก็ตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะใส่ใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยมาใส่ แต่งกิ่งแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ นี่ นี่ค่ะและนี่ก็คือโทงเทงที่เก็บ ได้เกือบทั้งหมดนะคะเหลือ เหลือน่าจะไม่ถึงยี่สิบลูกค่ะที่ติดอยู่กับต้นที่มันยังเขียวอยู่แม่บ้านรอ รอให้มัน แห้งๆอีกหน่อยนึงค่ะแล้วค่อยเก็บมันจะได้รสชาติหวาน ถ้าเก็บตอนเขียวนะคะ เขียวแบบนี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะแต่ก็อร่อยนะ รสชาติเหมือนมะเขือเทศค่ะ อย่างที่บอกไปรสชาติจะเหมือนมะเขือเทศ นี่โอ้ยนี่อันนี้อร่อยค่ะได้ ลูกเล็กๆเนาะ นี่ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคน นี่ ก็ถือว่าคุ้มค่ะนะคุ้มกับการดูแล ได้เก็บเมล็ดแล้วก็ได้เห็นได้กินค่ะ แบบนี้จะ ถ้ากินไม่หมดเนาะมันก็ยังไม่เสียหายอะไรนะ ถ้าเอาไว้แบบนี้จนมันแห้งค่ะมันไม่มีหนอนไม่มีอะไรค่ะ นี่ ถ้ากินไม่ทันเนาะแม่บ้านจะ แกะแกะเปลือกมันออกแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ พอจะใส่ส้มตำก็เอาออกมาใส่ส้มตำ อร่อย ชอบเอาไปใส่ส้มตำค่ะอร่อยค่ะหรือกินเล่นๆนะคะนี่ ตอนเด็กเนาะเดินไปนากินเล่นๆนี่ค่ะได้เยอะอยู่เนาะนี่ตะกร้านี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเล็ก มากนะ นี่ค่ะ <laughs> อุ้ยนี่สนุกอะ่ะปลูกทงเทงแล้วชอบเลยค่ะ ชอบเลยชอบเลยเดี๋ยวมีเมล็ดเก็บเมล็ดไว้ เก็บเมล็ดไว้อีกอยู่ค่ะว่าจะปลูกอีกอยู่จะปลูกเอาไว้ใส่ส้มตำ มีประโยชน์ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ดีใจค่ะนึกว่าจะไม่ได้เห็น ลูกได้ ได้เก็บเมล็ดได้เก็บไว้กินหน่อยนึงเนาะ นี่ หนึ่งตะกร้า นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เก็บ เก็บลูกออกหมดแล้วนะคะแม่บ้านก็ตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัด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 เยอะเลยนะนี่ดูร่องรอยค่ะ ตัดตัดตัดมันแตกมาใหม่ นี่ค่ะ แตกมาใหม่เหมือนจะหยิกอีกแล้ว เสร็จแล้วก็ออกดอกค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะได้เก็บอีกหนึ่งฤดูเนาะ นี่ค่ะ ที่เห็นเม็ดเม็ดนี่ก็ขี้ไก่อัดเม็ด ปุ๋ยอัดเม็ดแล้วก็ปุ๋ยหมักเองค่ะ เอามาโปะโปะ <laughs> เอามาใส่ นี่ค่ะ นะ มีความหวังว่าจะได้อีกหนึ่งฤดูกาลเนาะ นี่ค่ะ ออกดอกเยอะอยู่ ติดติดดอกนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ